ป้าพี่น้องเฮ็ดโอ้โหบ้า
พอวงไปหาเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แล้วเก๊ก็ได้
เฮ็ดพี่น้องเอ้ยพอวงมานเด้อ
บ่ได้ใส่น้ำลายเด้น้ำในอันตัวของเห็ดนี่ก็ลายแล้วมีแต่ใส่มะเขือใส่เกลือ
เกลือ
ลงไป
ปลาแดกซีบุกปุกหน่อยหนึ่งอ่ะพอ
ปลาแดกปลาแดกตองปลาแดก
หอมชุยชุยเราได้ปลาแดกนี่หอมแล้วพี่น้อง
เอามาเป็นไง
หัวสิไข่
ยัง เอาพริกไทยแน่ผักส้ม
สมพอดีสมพอดีเด้อพี่น้องเด้อนี่
พอดี ส้มพอดีส้มพอดีดื่มอัน
เอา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 
ใบอันกระเจี๊ยบ
ใบสมพอดี
มันจะเทียบบ่
ใบกระเจี๊ยบส้มพอดีอันเดียวกันนะใบ
พักพักสไลด์
ผักสไลด์ตามหลัง
เอามาเป็นไง
พักสไลด์กับพักอีตูพี่น้องใส่น้ำหลัง
ผักสไลด์กับผักนางตู
เอามาเป็นไงเอาเลย
อาหารเครื่องของป่าของดงเลยนี่พี่น้อง
อืม
หาเอาอยู่ตามโคกของธรรมศาสตร์แท้ๆแหละนี่นะพี่น้องเอ้ยเอ๊ะบ่ได้ใส่น้ำเลยนะเอ็มบอกพี่น้องน้ำมันเห็ดที่เขาล่างมันมันกันได้ตัวของมันเลย เวลามาแกงเนี่ยพอดีท่วมน้ำท่วมตอนพอดีนะนี่เลย
มาเป็นน้ำกันอยู่
อ่าผักสไลด์ขี้นกพี่น้อง
พัก พักสไลด์ขี้นกแล้วก็อีกพักนางตู
สไลด์กับผักอีตูอยู่น้ำกันเลย
นางตูหรืออีตูก็ได้นะอืม
ลงไป ดูดฮอตนิ้วมือพุ่นแหละนี่นะ แซบแซบแซ
เบิ้งสิซีมบานนี่
บลงแล้ว
ซีมบานนี่ซีมบานนี่
อืม
กินมึงยืนมึงแบบ
อ่า
เบิ้งเบิ้งบานนี่
ซีมือเด้อซีมือเด้อ
อืมแซ่บแซ่บพอสบายดี
สบายดีสบายดี เอามาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำน้องตูพะวงไม่ใส่เด้อพี่น้องแกงเห็ดปวกพี่น้องเลย
คอกสองพี่น้องออกสุดสองเลยนี่
อ่า
สุดที่หนึ่งอ่ะตอนเดือนใดเหรอเดือนหกเนาะ
อ่าวางต้นเดือน
ต้นเดือนหก
กลางเดือนหก
อืม
กลางเดือนหกมาฮอดกลางเดือนเจ็ดก็ออกอีก
บาทนี้
พี่น้องเป็นเทื่อที่สองเทื่อที่สามนั่นละ
จะแม่นอุดมสมบูรณ์พี่น้อง
<laughs> ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องยามนี้ก็ได้นะเออแบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านเฮาเนี่ยแหละมาเด้อพี่น้องเด้อ
เขาก็ห้อนแกงก็ห้อนั
กินน้ำก น
เต้บอกกินอีกบ่ลูกฮะอิ่มแล้ว
อาหารบ้านเฮาอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกินน้ำกันก็มักอันใส่ผักสไลด์นะขมอำลำนิดนึง
เอาเอาย่อย
ผักสไลด์ผักสไลด์เอามาพี่
วงกุ๊กอย่างเอ้ย
เอามาพี่ผักสไลด์นะ
บ่
โอ้โตยกเลยยกเลย
หั่งเลยเนาะ
อืมอ่าเดี๋ยวแกงแบบนี้แซ่บโอเคกินผักสไลด์กันนะอุดจัดอุดจัด
แบบนั้นนะครับ
บ่บ้าน
เอาตัวไหน
เป็นมันแบบ
คม
เอานี่ยังตุง
ไปแล้วมันคนคืนนะ
เที่ยวเป็นยังไง
แซ่บ
คมห้อมห้าปีพี่น้องเอ๋ยพบงได้เฮ็ด <laughs> คมห้อมห้าปี ไปได้เรื่อยๆกันได้อยู่สามดอกสี่ดอกไม่เคยได้หลายปานนี้
ปีนั้นจะได้ใส่ล่อเนาะไปล่อเอาเข็มมาประมาณล่อนั่นล่อตินเดียวเนาะ
อืม
ได้
ไอ้รอติดเดียวเต็มสวดจุ่มกลุ่ม
มาซ้ำ
<laughs> ไปบนใดก็ได้อีกเลยเนอะออกอันนาขึ้นไปในป่าโคกอะ
ตอนนั้นคนพันในหลาย
อืม
คน
ไปบนใดก็ได้ ไปบนใดก็ได้
คนพันในหลายหากินหาอยาก
เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเท่า
เดี๋ยวนี้มัน
เอาหมด ไม่เฮ็ดส้มเฮ็ดอัน <coughs> มันก็ออกเป็นฤดูอันเป็นเวลาเป็นยามนะ
คนดีคือ
อืมมันแบบท้องฟ้าอากาศก็พอดีเหมาะนะฝนตกแน่ดูสิมีความชุ่มแน่มีอุณหภูมิพอดีเนี่ย
ดอกจุ่มคือบ่เห็นนะคือกันอย่างจะบ่ได้ใส่บ่
อยากอยู่ เอาว่า
อืม
อร่อยเลยกู
ดอกจูมยังเอาไว้
อร่อย
มือใหม่
มันสิพ่น
เอาดอกบานมาแกงก่อน
สิพ่นแต่
ซื้อแมงดามา
จะจะกิน
แมงดาแมงแคง
เออไม่แช่งก็ได้แต่มันแช่งก็ได้
ถ้ามีแมงแคงกัน มาจี้แมงแคงแล้วก็ตำใส่
เสียบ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 แล้วก็เห็ดป้าจ้ะเต็มเยอะถั่ว
หอม
เอาแก้ม
อืม
อันนั้นคือปักมา
อืมแม่นความ
อีกคืออะไรบ้าง
อืมกินข้าวแซ่บเนาะ
ได้แล้วอาหารฝึกปาก
สองยกสามยกหมด <laughs> พี่น้องเอ้ยแกงเห็ดปวกก็แซ่บเลยเห็ดปวก
อืมสุดยอดคุณน่ะ
อืม
ในเรื่อง
นี่เนี่ย
นัวปลาแดกนะ
อืม
ก็แปลว่า
ครับ
มันมันสิหวานๆหน่อยนึงแล้วก็มันบ่เมือกอะนะคือเห็ดอันละโงกผัดสีเมือก
ถ้าจะมักแบบแซ่บในแกงเห็ดละโงก
ผู้บ่มักเมือกก็ว่าบ่แซ่บ
อืมแบบกึดกึดกึดนะ
อือ
ใครบ้าง
บางคนก็บอกบ่เคยปนให้ละโงกว่าอืมว่า ว่าได้ไม่ได้
อืม
เอาว่าโอ้ยป่นเห็ดละโงกโอ้ย
เออ
ใครเคยว่านะ
พอวงกันยกสองเถื่อสามเถื่อพี่น้องเอ้ย
แก
อืม
มาเด้อพี่น้อง
มาเรียกยังแก
แซ่บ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 
ก็จึงบึ้งเขาบึ้ง
เออตอนเพลจะหากินกินเฝือเฉพาะมันเบาท้องนะกินแบบอาหารเบา อันนี้ก็แคมห้อง อันนี้ก็น้องแล้วก็เอากระเดออกไปสมมุติว่าเห็ดเห็ดน่ะกระเดออกไปกันแถวน้องๆอะนะ
นี่ครับ
เย็นอีกอะนะแห้งคัก
เที่ยวบ่
บอกไปนั่นนั่น
มันแกแกน้องกกแดงฮั่น
แมนแจนน้องกกแดงเลยพอดีเปียเลย
ว่าไงก็
เออไปเบิ่งก่อนมันกว้างบ่
กว้างคอยให้เป็นแน่เบิ่งเลย
เฮ็ดสี่สามสี่เมตรพุ่นแหละ
ว่าไง
ฮอดกกแดงกกผ้าเด้ตัว
มันก็เห็นคนหนาว
แม่นไปเห็นทงหน้าแน่ตัวหนึ่งก็เห็นแคมหนอง
เออ
แตกออกไปทางอ่าพอดีแคมหนองลมก็พัดมาแล้วก็แนมเบิ่งปลาเห็นปลา
ทีนี้อะไรถ่ายคลิป
ว่าถ่ายคลิป
เนาะ
เว้าเรื่องสินั่นปลุกเถียงนาพี่น้องจะเอาบ่อนใดว่าซั่น
เคียงกัน
พอวงสิไปเบิ่งซะก่อน
เห็ดเห็ดเห็ด
มา
มันเหมาะสมบ่อนใดพอได้
ตูบแคมหนองพี่น้อง
อะไรถ่ายคลิป
เห็นทุ่งนาแน่เห็น
ไอ้วิว
แคมนองแน่จังซี่แล้วก็สวนแน่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้วิว
แคมไหนาเนี่ยพอดีเหมาะนะพอ
ไอ้ก็ไปครับ
ให้มันมีวิวทางใดข้างซ้ายข้างขวา
ไปหาจงไว้พอดีแคมทางพอดีเที่ยวไปบนไหนา
เออ ไอ้วิวครับเออ
โดยแต่ก็เอาเสียมแล้วก็
อืม
มันมีก้อนหินเกาะออกไปพี่แคมหนองที่น้ำมัน เวลาอันปลาปลามันจะขึ้นเนี่ยเต้นดองดองดองแนมตะตูบก็เห็นปลามันขึ้นเต้นดอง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 
ปลาข้อน้อยหลายๆ